เส้นทางความรักของคุณนะมันจะมีโอกาสเหลือเกินว่าบางครั้งบางทีเหมือนกับว่า คุณกับเขาอาจจะมีเหตุเนาะที่ต้องห่างหายกันไปหรือว่าร้างลากันไปแต่สุดท้ายท้ายสุดเหมือนกับว่าโลกจะเหวี่ยงคุณกับเขาให้ได้มาเจอกันอีกครั้งมันเหมือนกับว่าบางครั้งบางทีเหมือนจะจบแต่ไม่จบเหมือนจะจากแต่ไม่จากเหมือนจะต้องพลัดพรากแต่สุดท้ายวนกลับมาหากันอยู่ดีคือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะว่าเขามีความรู้สึกที่ดีกับคุณมากๆคุณมีผลต่อหัวใจของเขาคุณมีอิทธิพลต่อใจเขาอย่างรุนแรง ความรู้สึกของเขามีความรักมีความรู้สึกดีๆมีความปรารถนาดีให้กับคุณอย่างแรงกล้าถึงแม้ว่าบางช่วงบางจังหวะของชีวิตเขาอาจจะไม่สามารถ ที่จะชัดเจนหรือทำอะไรดีๆนะหรือทำอะไรที่มันชัดเจนเหมาะสมกับคุณได้หรืออาจจะยังไม่สามารถเลือกคุณได้ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งแต่สุดท้ายท้ายสุดดูเหมือนกับว่าโลกจะเหวี่ยงคุณกับเขาให้ได้มาเจอกันหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าเขา อาจจะกลับมาเลือกคุณในอนาคตหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณสองคนอาจจะได้วนเวียนกลับมา เจอกันวนเวียนกลับมารักกันอีกในอนาคตเป็นไปได้เหมือนกันดูเหมือนความสัมพันธ์ของคุณสองคนต้องใช้เวลามันอาจจะไม่ได้ชัดเจนหรือว่าอาจจะไม่สามารถที่จะทำให้เขาเนี่ยเลือกคุณได้ในทันทีในเร็ววันหรือ ในวันใดวันหนึ่งเร็วๆนี้แต่ดูเหมือนกับว่าเมื่อระยะเวลาผ่านไปทุกสิ่งทุกอย่างลงล็อกลงตัวเขาจะรู้หัวใจตัวเองเขาจะเข้าใจตัวเองเลยว่าคุณมีอิทธิพลต่อเขามีความสำคัญกับเขานะหรือมีผลต่อหัวใจเขามากแค่ไหน แล้วมีโอกาสเหลือเกินว่า เขาจะเลือกคุณเป็นคนที่ใช่ในชีวิตในอนาคตอย่างแน่นอนมันอาจจะไม่รวดเร็วนะเพราะเส้นทางความรักของคุณมันเหมือนกับจะต้องเรียนรู้ต้องเจออะไรที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคบททดสอบนิดนึงแต่สุดท้ายแล้วมีโอกาสว่าเขาจะเลือกคุณมีโอกาสแล้วว่าเขาจะทบทวนใจตัวเองหรือว่า มีความเข้าอกเข้าใจหัวใจตัวเองมากขึ้นแล้วรู้แล้วว่าคุณสำคัญกับเขามากแค่ไหนแล้วก็วนเวียนกลับมาเจอกันวนเวียนกลับมารักกันมันอาจจะไม่รวดเร็วทันใจแต่มีโอกาสว่า ความรักนะหรือว่าหัวใจเนี่ยจะคลิกตรงกันหรือผูกพันยึดโยงกันแล้วก็มีโอกาสดึงดูดกลับเข้ามาหากันได้อีกในอนาคตอย่างแน่นอน ใครที่แล้วคำนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ